หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้แหละจ้ะใส่น้ำอุจุจักหน่อย หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้แหละจ้ะใส่น้ำอุจุจักหน่อย เพื่อนไม้ยางแน่ มีเพื่อนไม้ยางมีเพื่อนผักเกษตร ผู้ดองกระจับเป็นท่อนเป็นท่อนน้อย เอาให้ไว้ ให้น้ำใส่โคกไว้ โคกตำกระเทียมตำยังไงจ้ะ ไม่ต้องใส่เขาก็มาหยอดใส่ น้ำจะได้ดัง เดี๋ยวโหระพาใส่ก่อน แต่กับขัวให้ ผักมันยุบกัน ถ้าปูดองตำพริกสดใส่จ้าบ่ได้เอาพริกแห้ง มื้อนี้มักพริกสด มันจะได้ดัง เดี๋ยวโหระพาใส่ก่อน ก็เอาโหระพาใส่ เพราะว่าใส่แป๊บเดียวโหระพาสุกก็เอาเลยจ้ะ นี่เมนูอย่างหนึ่งของแม่ปูดอง หมกหน่อไม้ใส่หมูเหมือนกัน มีน้ำปลา มี ชูรส มีรสดี แล้วก็ตำพริกสดใส่กระเทียมจ้ะ แล้วแม่ปูดองก็สิมาตั้งไฟ ให้น้ำใส่โคกไว้ โคกตำกระเทียมตำยังไงจ้ะ ไม่ต้องใส่เขาก็มาหยอดใส่ มาผัดใส่หมู อ่อมใส่หมูจ้ะ แต่ว่าอ่อมของเราผัดแล้วแม่ปูดอง สูตรของแม่ปูดองเอง แม่ปูดองจะตำพริกสดใส่กระเทียม ไม่ได้เสียใจยังไงด้านหน้า ดังฟืนเหรอ ฟืนกับเบือช่วงนี้ ฟืนกับ มีน้ำปลา มี ชูรส มีรสดี แล้วก็ตำพริกสดใส่กระเทียมจ้ะ แล้วแม่ปูดองก็สิมาตั้งไฟ แต่กับขัวให้ ผักมันยุบกัน แม่ปูดองตำพริกสดใส่จ้า บ่ได้เอาพริกแห้ง มื้อนี้มักพริกสด ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัว ใส่รสดี ผัดเข้ากัน พอหมูสุก เขาผัดใส่หมู อ่อมใส่หมูจ้ะ แต่ว่าอ่อมของเราผัดแล้วแม่ปูดอง สูตรของแม่ปูดองเอง แม่ปูดองจะตำพริกสดใส่กระเทียม ใส่โหระพา แล้วก็ให้ผักมันสุก พอน้ำแห้งก็เติมน้ำนิดนึง เพราะมีน้ำอุจุ เพราะมีน้ำอุจุจักหน่อย วันนี้เมนูหมู ก็กินกันจะเป็นหมูเหรอจ้ะ วันนี้กินแต่หมูเลย คั่วกันจักหน่อย ใส่กับขัวให้ ผักมันยุบกัน แม่ปูดองตำพริกสดใส่จ้า บ่ได้เอาพริกแห้ง มื้อนี้มักพริกสด มาจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่ปูดองซื้อมาเฮ็ดอ่อมหมู อ่อมหมูผัดหมูนี่แหละ นี่จ้ะ นี่ อันนี้ใส่เครื่องแล้ว น้ำร้อนน้ำร้อนเดือดลง ประมาณจะ2 นาทีนะจ้ะเขาก็เอามา ใส่แก้วกิน หายใจโล่งหายใจซึมมันให้มัน พอให้หมูมันสุกแล้วเขาจะมาใส่โหระพาก็เอาโหระพาใส่ เพราะว่าใส่แป๊บเดียวโหระพาสุกก็เอาเลยจ้ะ นี่เมนูอย่างหนึ่งของแม่ปูดอง หมกหน่อไม้ใส่หมูเหมือนกัน
ใส่กับขัวให้ ผักมันยุบมัน แม่ปูดองตำพริกสดใส่จ้าบ่ได้เอาพริกแห้ง มื้อนี้มักพริกสด
ใส่เลยจ้ะ นี่เลยจ้ะ หมูมันสุกจักหน่อยเขาก็เอาโหระพาลงใส่ น้ำมัน ถ้ามีน้ำมันก็จะเอิ้นว่าผัดนะจ๊ะเป็นอ่อม ใส่นี่โหระพา ดังไฟไว้จนว่าไฟยุบ
ให้น้ำใส่โคกไว้ โคกตำกระเทียมตำยังไงจ้ะ ไม่ต้องใส่เขาก็มาหยอดใส่
แล้วมันหน้าตาน้ำกัน
ตำใส่โหระพา จ้ะ
ก็เอาโหระพาใส่ เพราะว่าใส่แป๊บเดียวโหระพาสุกก็เอาเลยจ้ะ นี่เมนูอย่างหนึ่งของแม่ปูดอง หมกหน่อไม้ใส่หมูเหมือนกัน มีน้ำปลามี ชูรสมีรสดีแล้วก็ตำพริกสดใส่กระเทียมจ้ะ แล้วแม่ปูดองก็สิมาตั้งไฟ ไม่ได้เสียใจอยู่ทำไมด้านหน้า ตั้งเฟิ่นแล้วเฟิ่นกับเบือช่วงนี้ เฟิ่นกับนี่ วันนี้เมนูหมู ก็กินกันจะเป็นหมูเหรอจ้ะ วันนี้กินแต่หมูเลย ขั่วกันสักหน่อย
ใส่กับขัวให้ ผักมันยุบมัน แม่ปูดองตำพริกสดใส่จ้าบ่ได้เอาพริกแห้ง มื้อนี้มักพริกสด
พาได้ไปแล้วจ้ะ หอมหอมจ้ะโหระพา แม่ปูดอง พาได้ไปแล้วจ้ะ หอมหอมจ้ะโหระพา แม่ปูดองลวกแล้วได้จ้ะเพราะว่าโหระพาเขาจะเป็นยาหอมขับเหงื่อหอม จ้ะ มีประโยชน์ได้ วันนี้แม่ปูดองสิมาผัดใส่หมูอ่อมใส่หมูจ้ะ แต่ว่าอ่อมของว่าผัดแล้วแม่ปูดอง สูตรของแม่ปูดองเองแม่ปูดองจะตำพริกสดใส่กระเทียม
ถ้าลังมือข้างเคียก็ตำพริกแห้งใส่ จ้ะ พอมันยุบเราก็เอาน้ำมาหยอด
ก็ถ้าก็เอาโหระพาใส่ เพราะว่าใส่แป๊บเดียวโหระพาสุกก็เอาเลยจ้ะ นี่เมนูอย่างหนึ่งของแม่ปูดอง หมกหน่อไม้ใส่หมูเหมือนกันให้มัน ปล่อยหมูมาสุกแล้วเขาจะมาใส่โหระพา ใส่น้ำปลาใส่ผงนัวใส่รสดีผัดเข้ากันพอหมูสุก ใส่ อ่อม เอิ้นว่าอ่อมเหรอจ้ะเพราะว่ามันบ่ได้ใส่ มันก็ได้ เดี๋ยวโหระพาใส่ก่อน มีน้ำปลามี ชูรสมีรสดีแล้วก็ตำพริกสดใส่กระเทียมจ้ะ แล้วแม่ปูดองก็สิมาตั้งไฟ วันนี้เมนูหมู ก็กินกันจะเป็นหมูเหรอจ้ะ วันนี้กินแต่หมูเลย คั่วกันสักหน่อย ตั้งไฟไว้จนว่าไฟยุบ น้ำร้อนน้ำร้อนเดือดๆลง ประมาณจะ2 นาทีนะจ้ะเขาก็เอามา ใส่แก้วกิน หายใจโล่งหายใจสะ มาจ้ะพี่น้องวันนี้แม่ปูดองซื้อมาเฮ็ดอ่อมหมู อ่อมหมูผัดหมูนี่แหละ นี่จ้ะ นี่ อันนี้ใส่เครื่องแล้ว
หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้แหละจ้ะใส่น้ำอุจุจักหน่อย แต่ก็ขั่วให้ ผักมันยุบกัน แม่ปูดองตำพริกสดใส่จ้ะบ่ได้เอาพริกแห้ง มื้อนี้มักพริกสด พออันนี้ยุบก็ ค่อยกินเลย มาจ้ามากินอ่อมหมูใส่โหระพานำกัน แซ่บๆ
ปล่อยหมูมาสุกแล้วเขาจะมาใส่โหระพา โหระพาได้ไปแล้วจ้ะ หอมหอมจ้ะโหระพา แม่ปูดองมา ไป อ่อม เอิ้นว่าอ่อมเหรอจ้ะเพราะว่ามันบ่ได้ใส่กินโหระพา โหระพามีประโยชน์หลายเลยจ้ะ เพราะว่าเวลาเป็นหวัดนะ เวลาเขาเป็นหวัดเขาต้มน้ำร้อนเนาะต้มน้ำร้อนเขาก็เอา โหระพาลงจุ่ม ไม่ได้สิละจ้ะอยู่ทางไฮ่นำนา ดังฟืนละฟืนก็บ่อึดช่วงนี้ ฟืนก็มี ไป อ่อม เอิ้นว่าอ่อมเหรอจ้ะเพราะว่ามันบ่ได้ใส่ก็เอาโหระพาใส่ เพราะว่าใส่แป๊บเดียวโหระพาสุกก็เอาเลยจ้ะ นี่เมนูอย่างหนึ่งของแม่ปูดอง หมกหน่อไม้ใส่หมูเหมือนกัน
ให้น้ำใส่ครกไว้ ครกตำกระเทียมตำหยังเลยจ้ะ ไม่ต้องใส่เขาก็มาหยอดใส่
เอากินโหระพา โหระพามีประโยชน์หลายเลยจ้ะ เพราะว่าเวลาเป็นหวัดนะ เวลาเขาเป็นหวัดเขาต้มน้ำร้อนเนาะต้มน้ำร้อนเขาก็เอา โหระพาลงจุ่มใส่จ้ะ นี่เลยจ้ะ หมูมันสุกจักหน่อยเขาก็เอาโหระพาลงใส่ โหระพาได้ไปแล้วจ้ะ หอมหอมจ้ะโหระพา แค่ปูดอง
ใส่โหระพาแล้วก็ให้ผักมัน ใส่โหระพาแล้วก็ให้ผักมัน
แล้วหน้าตาน้ำก่อน
ตามใส่โหระพา จ้ะ สุก พอน้ำแห้งก็เติมน้ำนิดนึงเพราะมีน้ำอุจุ เพราะมีน้ำอุจุจักหน่อย
น้ำจะได้ได้ เดี๋ยวโหระพาใส่ก่อน ใส่น้ำปลาใส่ผงนัวใส่รสดีผัดเข้ากัน